Hi เห็นแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะปะก็คือจะมารีวิวตัวนี้แหละค่ะสำหรับชิดะคอลลาเจน hacp นะคะ ตัวนี้ถามว่าได้ลองได้ยังไง คิดว่าลูกค้าส่งมาให้ลองใช่ปะไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยแพทเป็นคนทักหาเจ้าของแบรนด์เองเลย มันเกิดจากวันหนึ่งที่นั่งเล่นมือถือแล้วก็สไลด์ดูแล้วก็ไปเจอรีวิว ซึ่งคนที่รีวิวคือใคร เจ้าของแบรนด์ แล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็อินอินอินกับเขาไปเรื่อยคือเขาทานเองรีวิวเองเขาส่งผลให้เราดูอะเป็นช็อตๆเราก็รู้สึกว่าเราอยากลองก็เลย inbox ไปหาเขา ซึ่งตอนแรกเขาไม่รู้เลยว่าคนที่สั่งคือแพท ณปภาจนส่งที่อยู่ให้เขาอะเขาถึงแบบอ่ะทำไมชื่อเหมือนคุณแพทก็บอกอ่ะคุณแพทเองค่ะเขาก็เลยส่งมาให้ทั้งหมดคือ 5 กระปุก ตอนนี้น้องได้รับทานไปเนี่ยนะคะ 1 กระปุกเนี่ยก็คือหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็กำลังเข้าสู่กระปุกที่2แล้ว หลังจากที่ทานไปเนี่ยสิ่งที่ตัวเองได้เลยนะ คือผิวมันนุ่มแล้วก็มันลื่นแล้วมันรู้สึกมันชุ่มชื้น คือชุ่มชื้นแบบไม่ได้ต้องทาครีม ก็รู้สึกว่าผิวเรานุ่มอ่ะอันนี้ก็คือข้อแรกแล้วนะว่าเออหรือจะเป็นตัวนี้ แต่สิ่งที่ตอบโจทย์และชัดเจนที่สุดคือการที่กลับมาจากทะเลครั้งล่าสุด แล้วรู้สึกว่าผิวของตัวเองไม่เสื่อมลงไปเลย รู้สึกแบบมันแข็งแรงขึ้นอะทั้งผิวทั้งผมทั้งเล็บมันคือมันแข็งแรงขึ้นก็เลยกลับมาคิดว่าเราทานอะไรอยู่นะ อ๋อ นี่ไง เราทานตัวชิดะคอลลาเจน hacp อยู่ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย อย่างนั้นน่ะ เราก็เอามาบอกต่อได้ดิว่าเออเฮ้ยมัน work นะ หรือถ้าใครเคยลองทานคอลลาเจนหลาย ๆ ตัวมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ work อยากให้เปิดใจแล้วลองตัวนี้นะ ว่ามัน work จริง ๆ จริง ๆ จะบอกว่าชิดะคอลลาเจนเนี่ยจะเรียกว่าคอลลาเจนอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะตัวนี้เขาไม่ได้มีแค่คอลลาเจนเขามีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของผิวอีก 16 ชนิด มันก็เลยทำให้ผิวของเรามันดูแบบสุขภาพดี และต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์แรกที่คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของไฮยาลูโรนิกให้กับผิวไฮยาคุณได้ยินชื่อนี้มาตลอดถูกไหมมันเกี่ยวกับเรื่องของผิวนุ่มชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิว นี่แหละค่ะ คุณต้องลองสำหรับใครที่ลองและอยากเห็นผลลัพธ์แพทแนะนำอย่างนี้ เวลาคุณลองทานผลิตภัณฑ์อะไรหรือลองใช้อะไร ให้ถ่ายภาพ before ไว้ก่อน แล้วพอคุณทานไปเรื่อยๆ ให้เก็บภาพไว้ 5 วัน 6 วัน 10 วัน แล้วคุณก็จะรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ตัวนี้แพทได้พิสูจน์แล้วว่ามันเลิศมากๆ เพราะฉะนั้นตาคุณแล้วที่คุณจะต้องลองตัวชิดะคอลลาเจน hacp ค่ะ
อยากผิวขาวสวยใสวิบวับวิบวับแบบนี้ อย่าลืมกินชิดะคอลลาเจนนะคะ
วิบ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 
เพลงผม
ฮิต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 เยอะจนผมปวดขมับ Man she loves my drip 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 drip.